เราจะทำยังไงต่อดีเนี่ยกับมันเนี่ย ต้องเดินตามมันใช่ไหม พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ใจ พี่ขอโทษ เราต้องวิ่งหนีอีก กลัวเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว เอา เอา ชิบเป่งละ เป่งละ เป่งแล้ว เป่งแล้ว เอา เอา ไปด้วย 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 เฮ้ย อย่าติด อย่าติด ชิบเป่งแล้ว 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 กุญแจ เออ เออ นี่ สามเหลี่ยม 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 สามเหลี่ยมไหน สามเหลี่ยมนี่ สามเหลี่ยม ไป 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 เอ้า สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม โถ่เอ้ย เอาใหม่ แล้วก็สามเหลี่ยม ไป รีบ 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 ทันไหม Oh my god ทางออก น่ากลัว เอ้า <laughs> ทำไมอ่ะ ไม่ต้องฟัง ไม่ต้องฟังเลย แล้วห้องมันกลับด้าน มานี่เลย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอ้า ห้องมันกลับด้านนี่หว่า โอเค เอา <laughs> ในเมื่อที่มันเข้านี่ได้แล้ว ห้องมันกลับด้านอ่ะ โดยที่มันเข้าได้แล้ว เพราะฉะนั้นเข้าในนี้ได้ด้วย มีกุญแจด้วย กุญแจนี่ไม่น่าจะได้ใช้ ยึบ ไป บิด <laughs> ขอโทษ โทษ โทษ ฮะ กุญแจสีชมพู <coughs> อันใดนี่ หา นี่ อ่ะกลับไปนั่งต่อไม่เอาไม่เอาไปหรอก เหี้ย เอา บอกให้ไปนั่งอยู่ตรงนั้น ตกใจหมดเลย จริงมั้นี่แหละ จบหน้า ไม่เจ็บเลยว่านั่นอ่ะ ใจกะให้ตกใจใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วคือต้องทำให้เฟลทั้งหมดใช่ไหม แล้วอุ้ยเอื้อ อุ้ย อุ้ย Slender Man ห้ามมองห้ามมอง อุ้ย Slender Man ห้ามมองห้ามมอง โอ้ยห้ามมอง Slender Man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  ว้าย นี่ อุ๊บ ห้ามมองเอ้ย ห้ามมอง เอ้าว่าไงเราอ่ะ อุ้ยไม่ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีนะวางก่อนอะ เคเฟล อะไรเราอะ โกรธเหรอ อุ้ย เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเลย เกมผีมันตกใจแล้วอะ ชอบมาชอยแชงชองอะไรหรอ ไอ้นี่ผมเคยโดนมันฆ่าไปตั้งแต่ part หนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่เรียกว่า part ก็ไม่ได้ ว่าไงเด็กผี เด็กเปรต อะไรอ่ะมานี่ เชียวมาชัวอะไรเรา อ๋อเข้าใจแล้ว ลงไปอ๋อไม่ใช่ อ๋อใช่ด้วย ไป เดินลุยต่อ กันเลย สวัสดีครับล็อกโต้ ปิด แต่ผมว่าต้องปะทะมันอีกแน่เลย อีเหี้ยว่าแล้ว โอเค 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 ลองไปทางสีเขียวก่อน รีบเอา เชี่ยแล้ว ขอโดนฆ่า ขอโทษนะที่พูดคำหยาบ มันน่ากลัวมาก มันต้องพูดจริงๆ ไม่ รวมตรงนี้ดีหน่อย เอา หน้า หน้า เอา หันไม่ได้ หันไม่ได้ เอา โอเค หันได้แล้ว เอาใหม่ก่อน เริ่มใหม่ เอาละ ไปเลย ทางนี้ ลัน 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 ล็อก ล็อก ไป ไป เคปิด อะไรเราอะ เอาย่อทำไม ไม่ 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 เอ้ย อย่า เอาอะไร เอาอะไร อะไร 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 เอา เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้ ต้องทางนี้ รถไฟ ทางนี้ โอเค ไม่ครับ ไม่ครับ พี่ครับ พี่ขอโทษครับ เอ้ย ทัน อะไรอะ เจ้ากระต่ายขาว นายไม่ใช่คนแรกที่นายหนีมาได้หรอก เราไม่ใช่คนแรก What? เฮ้ย ยังมีอัปเดตอีกเหรอ โอเค โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ